สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนรายการลุงกัปตันทุกท่าน วันนี้เรื่องราวที่เราจะหยิบยกมาเล่า เป็นเรื่องราวการเผชิญหน้ากับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบได้ไม่แน่ชัด แต่มันกลับแจ่มชัดในจิตวิญญาณของพระธุดงค์สายป่ารูปหนึ่ง เรื่องราวของหลวงพ่อบุญ พระผู้มุ่งมั่นในการขัดเกลากิเลส ท่านได้เดินทางจาริกธุดงค์ผ่านป่าลึกชายแดนทางภาคเหนือ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นทำเลทองของเหล่าวิญญาณอาฆาต และเจ้าป่าเจ้าเขาที่หวงแหนอาณาเขต แสงตะวันสุดท้ายของวันค่อยๆลับขอบฟ้าไป ทิ้งไว้เพียงสีแดงฉานประดุจเลือด ทาบทับทั่วผืนป่า หลวงพ่อบุญท่านเดินเท้าผ่านแมกไม้ที่หนาทึบขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเดินลึกเข้าไป กลิ่นอายของธรรมชาติเริ่มเปลี่ยนไป จากกลิ่นดินกลิ่นหญ้า กลับกลายเป็นกลิ่นอับชื้นที่ชวนให้ขนลุกซู่ ท่านรู้ดีว่านี่คือเขตพื้นที่ของเหล่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่ดินผืนนี้ไม่ได้ถูกจองจำ แต่ถูกตีตราจองด้วยคำสาปแช่งและการลองวิชา เมื่อท่านก้าวเข้าสู่หุบเขาไร้เสียง สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเงียบที่ผิดปกติ ปกติแล้ว ป่าในยามเย็นควรจะเซ็งแซ่ด้วยเสียงแมลงกลางคืน หรือเสียงนกกลับรัง แต่ที่นี่กลับเงียบสนิทประดุจอยู่ในสุสานขนาดใหญ่ หลวงพ่อบุญท่านหยุดเดิน และมองหาชัยภูมิที่เหมาะสมในการปักกลด ท่านเลือกบริเวณลานหินกว้างที่อยู่ใต้ต้นตะเคียนยักษ์ ซึ่งในทางไสยศาสตร์ ถือเป็นที่อยู่อาศัยที่มีพลังงานหนาแน่นที่สุด ในขณะที่ท่านกำลังขึงสายมงคลและกางมุ้งกลด ลมพัดแรงวูบหนึ่งได้หอบเอาใบไม้แห้งหมุนวนรอบตัวท่านอย่างรวดเร็ว กลิ่นสาบที่รุนแรงคล้ายซากสัตว์เน่าเปื่อย โชยมาประทะจมูกอย่างจัง หลวงพ่อท่านไม่ได้ตื่นตระหนก ท่านเพียงแต่กำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างมีสติ ท่านรู้ว่านี่คือการต้อนรับจากเจ้าของบ้านที่มองไม่เห็น เมื่อความมืดมิดเข้าปกคลุมจนมองไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือตัวเอง หลวงพ่อบุญจุดเทียนเล่มเล็กๆไว้หน้ากลด แสงเทียนที่ริบหรี่สะท้อนให้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มรอบๆป่า เงาเหล่านั้นดูเหมือนมนุษย์แต่มีความสูงโหย่งผิดปกติ บ้างก็คลานสี่ขาเหมือนสัตว์ร้าย ท่านเริ่มบทสวดมนต์ทำวัดเย็น เสียงสวดมนต์ของท่านดังกังวานไปทั่วหุบเขา ประดุจการประกาศอาณาเขตแห่งธรรม หลังจากเสร็จสิ้นบทสวด ท่านเริ่มเข้าสู่การนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อจิตเริ่มนิ่งสงบ ทันใดนั้นเอง สิ่งแวดล้อมรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนไป จากป่าที่หนาวเหน็บและมืดมิด หลวงพ่อกลับพบว่าตัวเองนั่งอยู่กลางวิหารหลังใหญ่ที่ทำจากทองคำแท้ทั้งหลัง พื้นวิหารปูด้วยหินมอนขัดมันวับวับ แสงไฟจากโคมระยะคริสตัลส่องประกายระยิบระยับประดุจสวงสวรรค์ ทันใดนั้นมีโยมสีกากลุ่มหนึ่ง แต่งกายด้วยชุดผ้าไหมราคาแพงระยิบระยับ เดินเข้ามาหมอบกราบท่าน พร้อมถวายถาดที่เต็มไปด้วยเพชรนิลจินดา และเงินทองจำนวนมหาศาล หนึ่งในนั้นกล่าวด้วยเสียงหวานปานน้ำผึ้งว่า พระคุณเจ้า ท่านลำบากธุดงค์ไปเพื่ออะไร ทรัพย์สินเหล่านี้สามารถสร้างวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ ท่านจะครองความเป็นใหญ่ในจักรวรรดิแห่งนี้ก็ได้ เพียงแค่ท่านละทิ้งธุดงควัตรแล้วมารับสิ่งที่ข้าพเจ้าถวาย
หลวงพ่อบุญท่านลืมตาขึ้นในนิมิต ท่านมองดูสิ่งเหล่านั้นด้วยความเมตตา แต่ภายในจิตท่านกลับเพ่งมองด้วยปัญญาวิมุตติ ท่านเห็นว่ามูลค่าของสิ่งเหล่านั้นคือความว่างเปล่า ท่านหลับตาลงอีกครั้ง แล้วกำหนดจิตว่า รูปนามไม่เที่ยง ทันทีที่จิตท่านหลุดพ้นจากภาพลวงตา วิหารทองคำก็พังทลายลง กลายเป็นกองกระดูกมนุษย์ และน้ำเหลืองที่เน่าเฟน กลิ่นหอมเปลี่ยนเป็นกลิ่นศพไม่พริบตา เมื่อการล่อลวงด้วยกิเลสไม่ได้ผล สิ่งลี้ลับเริ่มเปลี่ยนวิธีลองวิชา ลมพายุขนาดย่อมพัดเข้าใส่กลดของหลวงพ่อบุญอย่างรุนแรง จนสายมงคลแทบขาด แสงเทียนดับวูบลง ท่ามกลางความมืดมิดนั้น ปรากฏร่างของชายแก่คนหนึ่ง ผิวหนังเหี่ยวย่นสีดำคล้ำ ดวงตาเป็นสีแดงก่ำ สวมใส่ชุดผ้านุ่งสีขาวที่เปื้อนเลือด ชายผู้นั้นนั่งอยู่ตรงหน้าท่าน ห่างไปเพียงเอื้อมมือ เก่งนักหรือ เจ้าคุณพ่อ เสียงของชายแก่แหบพร่าและสั่นเครือ ที่นี่คือป่าอาถรรพ์ที่ข้าดูแลมานับร้อยปี ไม่เคยมีพระรูปไหนรอดพ้นคืนแรกไปได้ ถ้าเจ้าไม่อยากตายที่นี่ จงไสหัวไปเสีย ชายผู้นั้นเริ่มร่ายคาถาภาษาเขมรโบราณ ทันใดนั้น พื้นดินรอบๆกลดเริ่มสั่นสะเทือน มีตะขาบและแมงป่องนับพันตัวไต่ขึ้นมาตามจีวรของหลวงพ่อบุญ พวกมันชูเหล็กในเตรียมทิ่มแทง แต่หลวงพ่อบุญท่านยังคงนิ่งสงัด ท่านไม่ได้สวดคาถาขับไล่ แต่ท่านกลับแผ่เมตตาจิตที่แรงกล้าออกไป ท่านกล่าวในใจว่า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เมื่อเมตตาธรรมมาบรรจบกับวิชาไสยดำ แสงสว่างสีนวลตาเริ่มแผ่ออกจากร่างของหลวงพ่อบุญ ตะขาบและแมงป่องเหล่านั้นค่อยๆมาลายหายไปเป็นควันสีดำ ชายผู้นั้นคำรามด้วยความเจ็บปวด ร่างของเขาเริ่มบิดเบี้ยวและเลือนหายไปในความมืด พร้อมทิ้งคำอาฆาตไว้ว่า นี่แค่การเริ่มต้น ข้าจะเอาชีวิตเจ้าให้ได้ในคืนนี้ แม้เหตุการณ์จะสงบลงชั่วคราว แต่หลวงพ่อบุญท่านรู้ดีว่า นี่เป็นเพียงด่านแรกของการลองวิชา ป่าแห่งนี้มีความลับที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น ความลับเกี่ยวกับมรดกลึกลับที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน และการพยายามปกป้องของเหล่าวิญญาณที่ถูกจองจำ ท่านยังคงนั่งสมาธิต่อไป ท่ามกลางเสียงโหยหวนของลมป่า ที่ฟังคล้ายเสียงร้องขอส่วนบุญ ผสมกับเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ยามสามของคืนนั้น บรรยากาศเริ่มเย็นจัดจนมีน้ำแข็งเกาะตามใบไม้ หลวงพ่อท่านรับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่าง ที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาท่านจากทุกทิศทาง มันไม่ใช่เพียงแค่ผีป่าตัวเดียว แต่มันคือกองทัพของสิ่งที่เรียกตัวเองว่า ผู้พิทักษ์อาถรรพ์
กลับมาติดตามกันต่อครับกับเรื่องราวของหลวงพ่อบุญในรายการลุงกัปตัน หลังจากที่ตอนแรกท่านได้เผชิญหน้ากับการลองใจด้วยกิเลสและนิมิตลวงตาที่เนรมิตกองทองคำมหาศาลมาล่อลวง แต่ธรรมะก็ชนะอธรรมได้ในเบื้องต้น ทว่าคืนอาถรรพ์ในหุบเขาไร้เสียงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ยามสามของคืนที่หนาวเหน็บ พลังงานบางอย่างที่ดุร้ายกว่าเดิมกำลังก่อตัวขึ้นรอบกลดของท่าน ความเงียบที่เคยสงัดกลับถูกแทนที่ด้วยเสียงฝีเท้าที่หนักอึ้ง มันไม่ใช่เสียงเท้าคนคนเดียว แต่มันคือเสียงของคนนับสิบที่เดินลากเท้าเข้ามาหาท่านจากทั่วทุกทิศทาง หลวงพ่อบุญท่านเพ่งจิตออกไปดู พบว่ารอบๆกลดในรัศมี สิบ เมตร มีร่างของศพเดินได้ในสภาพที่ผิวหนังเปื่อยยุ่ย บางร่างสวมชุดนายทหารโบราณ บางร่างสวมชุดชาวบ้านป่าที่สูญหายไปนานปี ร่างเหล่านี้คือผู้ที่เคยหลงเข้ามาในพื้นที่อสังหาริมทรัพย์แห่งความตายนี้ และถูกจองจำไว้เป็นบริวาร นะโมตัสสะ หลวงพ่อท่านเริ่มสวดบทพระพุทธคุณเพื่อสร้างเกราะป้องกันจิต แต่รอบนี้ดูเหมือนจะไม่ธรรมดา เพราะศพเหล่านั้นไม่ได้เข้ามาด้วยแรงอาฆาตของตนเอง แต่ถูกบงการด้วยวิชาอาคมขั้นสูงที่เรียกว่ามนต์เรียกซาก เสียงสวดคาถาภาษาเขมรดังก้องมาจากยอดเขาสูง เป็นเสียงของจอมขมังเวทคนเดิมที่พยายามจะลงทุนใช้พลังชีวิตทั้งหมดเพื่อกำจัดพระธุดงค์รูปนี้ ศพตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่โตกว่าตัวอื่น มือของมันยาวและเล็บคมกริบประดุจใบมีด มันพยายามจะเอื้อมมือลอดผ่านสายสิญจน์ที่ล้อมรอบกลด ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสสายสิญจน์เกิดเสียงดัง เปรี้ยง ประดุจฟ้าผ่า แสงสว่างสีทองสว่างวาบขึ้น ทำให้ศพตัวนั้นกระเด็นออกไป ร่างกายไหม้เกรียมเป็นเถ้าถ่าน แต่วิญญาณที่เหลือกลับไม่ยอมถอย พวกมันเริ่มใช้กลอุบายใหม่ โดยการสร้างเสียงร้องโหยหวนของเด็กและผู้หญิงที่ขอความช่วยเหลือ หลวงพ่อช่วยด้วย ช่วยพวกเราออกไปจากที่นี่ที เสียงนั้นสั่นเครือและดูน่าสงสารจนน่าหายใจ หากพระรูปใดที่มีจิตใจอ่อนไหวและขาดสติเพียงชั่ววินาทีเดียว ยอมเปิดกลดออกไปดู นั่นหมายถึงการจบชีวิตทันที เพราะข้างนอกนั่นไม่ใช่คน แต่คืออสุรกายที่รอขย่ำคอ หลวงพ่อบุญท่านพิจารณาด้วยสติ ท่านรู้ว่านี่คือการลองวิชาขั้นสูงสุดที่เล่นกับความเมตตาของพระ ท่านจึงสวดบทเมตตาสูตร แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่มีมูลค่าทางจิตวิญญาณยิ่งกว่าเพชรแท้ไปให้ดวงวิญญาณเหล่านั้น ท่านแผ่เมตตาจนกลิ่นสาบศพค่อยๆจางหายไป และแทนที่ด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกพิกุลที่ไม่มีอยู่ที่นี่ เมื่อกองทัพศพสลายไป แผ่นดินรอบกลดกลับสั่นสะเทือนอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แรงลม แต่คือการเคลื่อนตัวของหินขนาดใหญ่ด้านหลังกลด ปรากฏเป็นทางเข้าถ้ำที่ถูกซ่อนด้วยอาคมมานานนับศตวรรษ หลวงพ่อบุญท่านสัมผัสได้ว่าต้นตอของอาถรรพ์ทั้งหมด และความทรมานของวิญญาณเหล่านี้ถูกเก็บรักษาไว้ในถ้ำแห่งนี้ ท่านตัดสินใจถือตะเกียงน้ำมันก๊าซเดินนำหน้าด้วยความสงบเข้าสู่ปากถ้ำ ผนังถ้ำเต็มไปด้วยภาพเขียนสีโบราณที่บอกเล่าเรื่องราวของขุมทรัพย์ และมรดกที่ถูกฝังไว้พร้อมกับคำสาปเลือด ยิ่งเดินลึกเข้าไป อากาศยิ่งเบาบางลง จนกระทั่งท่านมาถึงห้องโถงกลางถ้ำ ที่นั่นท่านได้พบกับร่างของจอมขมังเวทที่นั่งสมาธิอยู่บนแท่นหิน แต่ร่างนั้นไม่มีลมหายใจแล้ว มันคือศพแห้งที่ยังคงทำหน้าที่บงการวิญญาณด้วยพลังงานตกค้าง ตรงหน้าศพแห้งนั้นมีหีบไม้โบราณที่ประดับด้วยทองคำเลอค่า แต่มันกลับถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนที่ลงอาคมหนักหนา หลวงพ่อบุญท่านรู้ทันทีว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้ที่ดินผืนนี้กลายเป็นที่ดินอาถรรพ์ เพราะความโลภของคนในอดีตที่ต้องการครอบครองทรัพย์สินจนต้องใช้ชีวิตสังเวย
ท่านไม่ได้แตะต้องหีบใบนั้น แต่ท่านกลับนั่งลงต่อหน้าศพจอมขมังเวท แล้วเริ่มสวดบทอนัตตลักขณสูตร เพื่อชี้ให้เห็นความไม่มีตัวตนของสรรพสิ่ง แสงจากตะเกียงในมือหลวงพ่อเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนปกคลุมไปทั่วห้องโถง โซ่ตรวนที่พันธนาการหีบไว้เริ่มปริแตกออก เสียงร้องโหยหวนที่เคยดังอยู่ในป่า ค่อยๆเงียบลง และเปลี่ยนเป็นเสียงโมทนาสาธุที่แผ่วเบา ทว่าในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย ผนังถ้ำกลับเริ่มถล่มลงมา ก้อนหินขนาดใหญ่ร่วงหล่นประดุจห่าฝน นี่คือกับดักสุดท้ายของจอมขมังเวทที่ตั้งไว้ว่า หากใครมาปลดปล่อยวิญญาณ ถ้ำนี้จะกลายเป็นสุสานของคนผู้นั้นทันที หลวงพ่อบุญท่านยังคงนั่งนิ่งประดุจหินผา ท่านไม่ได้วิ่งหนี แต่ท่านใช้พลังจิตอธิษฐานบารมี
กลับมาพบกับเรื่องราวสุดระทึกในช่องลุงกัปตันกันต่อครับ จากตอนที่แล้วที่หลวงพ่อบุญท่านติดอยู่กลางวิกฤตถ้ำถล่มท่ามกลางฝุ่นคลุ้งและเศษหินที่ร่วงหล่น ประดุจฟ้าถล่มดินทลาย หลายคนอาจคิดว่านี่คือจุดจบของพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่พยายามจะมาปลดปล่อยคำสาปในที่ดินผืนนี้ แต่ในทางธรรม ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเท่ากับ การตายพร้อมความยึดติด ในวินาทีที่หินยักษ์กำลังจะหล่นทับร่าง หลวงพ่อบุญท่านไม่ได้ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียว ท่านเข้าสู่สมาธิขั้นสูงที่เรียกว่าจตุตถฌาน จนจิตและกายแยกออกจากกัน แสงสีขาวนวลสว่างวาบออกจากร่างท่าน กลายเป็นม่านพลังงานที่มองไม่เห็น คอยค้ำยันเพดานถ้ำเอาไว้อย่างเหลือเชื่อ ท่านลืมตาขึ้นมองดูความพินาศตรงหน้า ด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เมื่อฝุ่นจางลง ท่านพบว่าทางเข้าถ้ำถูกปิดตายสนิทไปแล้ว แต่ด้านหลังของห้องโถงกลับมีทางแยกเล็กๆ ที่ลึกซึ้งลงไปใต้ดิน ทางเดินนั้นประดับด้วยอัญมณีแปลกตาที่ส่งแสงเรืองรองในความมืด ประดุจโคมไฟเพดานของมหาเศรษฐี หลวงพ่อท่านเดินตามทางนั้นไป จนพบกับแหล่งน้ำใต้ดินที่ใสสะอาดราวกับคริสตัล น้ำที่นี่คือ น้ำทิพย์ที่หล่อเลี้ยงวิญญาณของเจ้าป่าเจ้าเขามานานนับพันปี ทันใดนั้น ผิวน้ำที่นิ่งสนิทกลับม้วนตัวขึ้นเป็นเกลียวคลื่น ปรากฏร่างของอสรพิษยักษ์ที่มีหงอนเป็นสีทองอร่าม ดวงตาสีเขียวมรกตจ้องมองมาที่หลวงพ่อด้วยความดุดัน นี่คือพญานาคราช ผู้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการมรดกแห่งขุนเขา และเป็นผู้ที่ลองวิชาพระธุดงค์มาแล้วทุกรูปที่ย่างกรายเข้ามา มนุษย์เอ๋ย เจ้ามาเพื่อหวังสมบัติ หรือมาเพื่อปล่อยวาง เสียงกัมปนาทดังสะเทือนไปถึงทรวงอก หลวงพ่อบุญตอบกลับด้วยความสงบว่า อาตมามาเพื่อแสดงธรรม ทรัพย์สินใด ๆ ในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือที่ดินผืนใหญ่เพียงใด เมื่อสิ้นลมไปก็ไม่อาจนำไปเป็นโฉนดในสัมปรายภพได้ มีเพียงบุญและบาปเท่านั้นที่เป็นมรดกที่แท้จริง พญานาคราชผู้นั้นบันดาลให้เกิดภาพนิมิตย้อนอดีตชาติของหลวงพ่อบุญ ท่านเห็นตัวเองในสมัยที่ยังเป็นขุนพลผู้เกรียงไกร เคยสั่งการเผาทำลายเมืองและแย่งชิงทรัพย์สินของผู้บริสุทธิ์ วิญญาณเหล่านั้นยังคงติดตามจองเวรท่านมาจนถึงชาตินี้ นี่คือเหตุผลที่ท่านต้องมาพบกับอุปสรรคมากมายในป่าแห่งนี้ ทันใดนั้น วิญญาณอาฆาตในอดีตชาตินับร้อย ปรากฏขึ้นท่ามกลางโถงถ้ำ พวกเขาเรียกร้องหนี้เลือดที่ท่านเคยทำไว้ พญานาคราชกล่าวว่า หากท่านผ่านจุดนี้ไปไม่ได้ ท่านต้องอยู่ที่นี่เพื่อเฝ้าขุมทรัพย์นี้แทนข้าไปตลอดกาล หลวงพ่อบุญท่านนั่งลงต่อหน้ากองทรัพย์วิญญาณ ท่านไม่ได้ใช้คาถาปราบ แต่ท่านใช้การอโหสิกรรม ท่านพิจารณาว่าร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของท่าน ทรัพย์สมบัติที่เคยแย่งมาก็สลายไปตามกาลเวลา ท่านจึงอุทิศบุญบารมีจากการปฏิบัติธรรมทั้งหมดให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น ท่านกล่าวว่า หากเลือดและเนื้อของอาตมาจะชดใช้หนี้แค้นนี้ได้ อาตมาก็ยินดีสละ เมื่อท่านละซึ่งอัตตาตัวตน แสงสว่างที่แรงกล้ากว่าครั้งไหนก่อน ก็ระเบิดออกมาจากจิตของท่าน วิญญาณที่เคยโกรธแค้น ค่อยๆสงบลง ร่างที่เคยดำมืดกลับเปลี่ยนเป็นสีขาวบริสุทธิ์ พวกเขาพนมมือโมทนาสาธุ แล้วค่อยๆเลือนหายไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า แม้แต่พญานาคราชก็ต้องก้มหัวให้แก่บารมีธรรมนี้ ท่านสอบผ่านแล้ว พระคุณเจ้า พญานาคราชกล่าว พร้อมกับบันดาลให้เพดานถ้ำเปิดออก แสงจันทร์วันเพ็ญสาดส่องลงมาที่จุดที่หลวงพ่อบุญยืนอยู่ ท่านเห็นทางเดินกลับสู่โลกภายนอกที่สะดวกสบาย ประดุจถนนส่วนบุคคลในโครงการหรู
หลวงพ่อบุญเดินออกจากถ้ำมาสู่ป่าด้านนอกในยามรุ่งสาง อากาศเริ่มสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ท่านรู้ดีว่าภารกิจของท่านยังไม่จบ เพราะที่ตีนเขาด้านล่างนั้น มีกลุ่มพรานล่าสมบัติที่พกอาวุธและเครื่องรางของขลังชุดใหญ่กำลังมุ่งหน้าขึ้นมา พวกเขามาพร้อมกับความโลภที่หนาเตอะ และเตรียมจะเปิดฉากการปะทะที่เลวร้ายยิ่งกว่าผีสางเทวดา
แสงทองของรุ่งอรุณเริ่มจับขอบฟ้า แต่อากาศกลับหนักอึ้งด้วยรังสีอำมหิต หลวงพ่อบุญท่านเดินลงมาถึงตีนเขา และพบกับกลุ่มชายฉกรรจ์ห้าคน นำโดยพรานเข้มจอมขมังเวททั้งโลก ที่สะพายปืนอาคมและห้อยตะกรุดทองคำเต็มคอ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อแสวงบุญ แต่มาเพื่อตามหาถ้ำสมบัติที่หลวงพ่อเพิ่งจะเดินออกมา หยุดอยู่ตรงนั้นแหละหลวงตา พรานเข้มตะโกนก้อง เสียงของเขาดูแคลนในผ้าเหลือง บอกมาว่าทางเข้าถ้ำอยู่ที่ไหน ข้าจ่ายค่าตอบแทนให้ท่านได้มากกว่ากิจนิมนต์ทั้งชีวิตซะอีก จะเอาเงินฝากเท่าไหร่ หรือจะให้ข้าสร้างวัดหรูหราขนาดไหนก็ได้ แค่บอกทางมา หลวงพ่อบุญท่านมองดูชายเหล่านั้นด้วยความสมเพชปนเมตตา ท่านรู้ว่าหากคนกลุ่มนี้เข้าไป สิ่งที่พวกเขาจะเจอไม่ใช่ขุมทรัพย์ แต่คือความตายที่ไม่มีวันได้ผุดได้เกิด โยมเอ๋ย ทรัพย์ที่โยมตามหา มันไม่มีมูลค่าในโลกที่แท้จริงหรอก กลับไปเสียเถิด ก่อนที่วิบากกรรมจะตามทัน คำเตือนของพระไม่สามารถทะลวงผ่านกำแพงความโลภไปได้ พรานเข้มหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ก่อนจะควักลูกประคำดำออกมาบริกรรมคาถา แล้วเหนี่ยวไกปืนใส่หลวงพ่อทันที เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งหุบเขา นกป่านับพันบินแตกตื่นประดุจลางร้าย แต่เรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น กระสุนที่ควรจะพุ่งทะลุร่างกลับหยุดนิ่งอยู่กลางอากาศห่างจากหน้าผากของหลวงพ่อเพียงคืบเดียว มันค่อยๆร่วงลงดินประดุจใบไม้แห้ง หลวงพ่อบุญท่านไม่ได้ใช้คาถาปัดเป่า แต่ท่านใช้พลังแห่งศีลที่บริสุทธิ์เป็นเกราะกำบัง ท่านกล่าวสั้นๆว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร พรานเข้มเห็นดังนั้น แทนที่จะสลดกลับยิ่งโกรธแค้น เขาเรียกบริวารให้กรูเข้าไปใช้มีดหมอลงอาคมหวังจะสังหารท่านให้ได้ แต่ทันใดนั้นเอง พื้นดินที่พวกเขาเหยียบอยู่กลับสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พลังงานจากที่ดินอาถรรพ์ที่เคยสงบลงกลับพุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้ง เพราะแรงอาฆาตของพรานใจทมิฬ จู่ๆเถาวัลย์ขนาดยักษ์รอบบริเวณนั้นกลับเคลื่อนไหวได้ประดุจงู มันเกี่ยวกระวัดรัดขาของกลุ่มพรานเอาไว้อย่างรวดเร็ว เสียงร้องโหยหวนดังระงมไปทั่วป่า พรานเข้มพยายามจะตัดเถาวัลย์แต่มันยิ่งรัดแน่นจนกระดูกลั่น พวกเขาเริ่มเห็นภาพหลอนว่าตัวเองกำลังถูกสูบลงไปในนรก หลวงพ่อช่วยด้วย ข้ากลัวแล้ว เสียงตะโกนขอชีวิตดังขึ้น หลวงพ่อบุญท่านนั่งสมาธิอีกครั้ง ท่านอธิษฐานจิตขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาเมตตาต่อคนเขลาเหล่านี้ ท่านชี้ทางธรรมให้พรานเหล่านั้นเห็นว่า ความพยายามที่จะครอบครองทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของตน มีแต่จะนำพาไปสู่ความวิบัติ เมื่อใจของพรานเริ่มเกิดความกลัวจนถึงขีดสุด และเริ่มสำนึกผิด เถาวัลย์เหล่านั้นก็ค่อยๆ คลายออก หลวงพ่อบุญท่านเดินนำพรานทั้งห้าคนออกไปจากเขตหุบเขาไร้เสียง ท่านไม่ได้ถือสาหาความ แต่ท่านสั่งสอนว่า ชีวิตคนเรานั้นสั้นนัก วันนี้โยมมีกำลังอาจจะหาเงินทองได้มากมาย แต่สุดท้ายเมื่อกายนี้แตกสลาย สิ่งที่ติดตัวไปมีเพียงบัญชีบุญเท่านั้น ท่านจาริกต่อไปยังทิศตะวันออก ทิ้งไว้เพียงตำนานของพระธุดงค์ผู้สยบอาถรรพ์ด้วยเมตตาธรรม ที่ดินผืนนั้นถูกปล่อยให้เป็นป่ารกชัฏตามเดิม เพื่อรอคอยให้ธรรมชาติได้เยียวยาตัวเอง และเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า มรดกที่ล้ำค่าที่สุดที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้ ไม่ใช่ทองคำหรือเพชรนิลจินดา แต่คือความสงบและธรรมะที่หาซื้อไม่ได้ด้วยเงินทอง
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของพระธุดงค์เจอผีลองวิชาครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าวิชาอาคมจะแกร่งกล้าเพียงใด หรือมีความมั่งคั่งล้นฟ้าแค่ไหน ก็ไม่สามารถเอาชนะกฎแห่งกรรมไปได้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ท่านผู้ฟังได้รับทั้งความตื่นเต้น และข้อคิดสะกิดใจนะครับ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลุงกัปตัน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับที่จะนำพาความรู้และสติมาให้ทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ